สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 5 นะครับ สำหรับเยอรมันยังเป็นหุ้นเดียวที่ยังเจาะไม่มานะครับ ก็วันนี้ตามไปเบาๆก่อนเลยกันเนาะสำหรับเยอรมันวันนี้เปิดที่บวกครับ 16821 16821 ครับ แต่ตอนนี้เขาลงลบไปเรียบร้อยครับ ผมก็เลยจับที่ลบนะครับ ชอบ 1 ชอบ 1 กับชอบ 8 ก็ขาลูกเขาวิ่งจัด 8 แล้วกันครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 8 นะครับน้องวิ่งบนรุ่นล่าง 8 ในเพื่อยังเจาะไม่มาตัดตามถ้าจะตามเบาๆก่อนแล้วกันครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงอื้ออื้อครับพอดีเสียงแอร์นะครับ แอร์เก่าแล้ว 3809 ครับ จับที่ลบนะครับ 3809 แล้วก็ 0137 ครับ แล้วก็ 78 ใครเล่นพิกัดขออภัยไปก่อนเนาะ ถ้าพิกัดมาก็ชอบ 8 กับชอบ 1 อ่ะ ผมก็เลยดึงมาอย่างละคู่อ่ะอย่างละ 1 คู่ที่ผมชอบ เห็นเขาปิด 1 แต้มบนมา 2 วันแล้ว ถ้า 1 แต้มมีอะไรบ้างคือเลขที่บวกกันได้ 11 นะครับนะได้บวกที่บวกกันได้ 11 ได้ 1 นะครับยกตัวอย่างเช่น 01 01 83 56 อะไรประมาณนี้ครับ 56 74 คือเลขที่บวกกันแล้วได้ 1 แต้มหรือ 11 แต้มอ่ะ ผมก็เลยดึงมา 8 กับ 1 เนี่ยมาอย่างละคู่นะครับร้อยมัด 1 เข้าไปครับเนาะอยากแตก 3 ตัวตรง เล่น 3 กับ 6 กลับไปครับ